เหมือนดิเรกปะ ให้เหมือนดิเรกเอาชุดนาคอสมาใส่อะดูดิทรงผมคือกันเลยอะ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกคน คลิปนี้ก็กลับมาอยู่กับผมในช่อง GKiTz Channel เช่นเคยนะครับ ในเกม ROV นั่นเอง คือคลิปเนี้ยผมจะมาขายรหัส ไอ ดี นี้นะครับทุกคน ในราคาย่อมเยานะ ทุกคนอยากรู้ราคาป่าวว่าเท่าไหร่ หรือแบบราคาถูกๆแบบทุกคนอยากได้แน่นอนนะผมว่าราคาเพียง สามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม แค่ สามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเลยนะ มาเรามาเริ่มกันที่โปรไฟล์กันก่อนนะครับทุกคนกรอบโปรไฟล์ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีแต่อันสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ โอ้โห ดูดิทุกคน ถึงจะไม่เยอะมากนะครับ แต่มีแต่อันสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับผม รูปโปรไฟล์ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เป็นส่วนเนี้ย <laughs> ตุ้ยผมพูดผิดก็มีแต่ดั้งเดิมดั้งเดิมนะครับผม ส่วนเครื่องประดับก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แต่มันก็ไม่มีผลต่อการเล่นอะไรเนาะ เพราะว่าเราจะเน้นไปที่ฮีโร่และ skin เท่านั้น เออ การเล่นทั้งหมดของ ไอ ดี นี้อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ ครั้งนะครับ อัตราการชนะอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มีคนถูกใจทั้งหมด เก้าร้อยสิบเก้า ครั้ง ฮีโร่ปัจจุบันมีทั้งหมด หกสิบสอง ฮีโร่และมี เจ็ดสิบห้า skin นะครับ กิลด์และตำแหน่งยังไม่มีนะครับผม อันดับปัจจุบันอยู่ที่ Commander สอง ครับ อันดับสูงสุดอยู่ที่ Conqueror และสุดยอดตำนาน Conqueror อยู่ที่ หนึ่ง ซีซั่นนะครับ ความประพฤติก็ <laughs> โดนหักไป สอง คะแนนนะครับ อาจจะ เออเขาเรียกว่าอะไร เอ เอฟ เค อะไรอย่างงี้ อาจทำให้โดนหักเนาะ โอเค แต่ว่ามันก็ไม่มีผลกระทบอะไรมากมายนะครับ ความประพฤติอยู่ที่ ร้อย คะแนน ฮีโร่หลักก็จะมีร้านนะครับ ที่เป็นโล่ตันเล่นทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้งนะครับ อัตราการชนะทั้งหมด ห้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ประวัติการเล่นก็ไม่น่าเกลียดมากนะครับ แพ้ยาวๆเลยนะ แพ้ยาวๆเลยนะครับ <laughs> แล้วก็ชนะยาวๆเหมือนกันนะครับทุกคน โอ้โห ดูดิแบบชนะก็มีแต่ win rate สวยๆอะครับผม เออ ก็ประมาณนี้สลับกันไม่น่าเกลียดนะครับ ข้อมูลผู้เล่นนะครับ เอ็ม วี พี ทั้งหมด สามร้อยสี่สิบสอง ครั้ง เอ็ม วี พี ผู้แพ้ทั้งหมด สองร้อยแปดสิบเก้า ครั้งนะครับ Legendary อยู่ที่ สองร้อยสามสิบสอง ครั้ง Pentakill อยู่ที่ สี่ ครั้งนะครับ Quad Kill อยู่ที่ ยี่สิบห้า ครั้ง และ Triple Kill อยู่ที่ สองร้อยสิบแปด ครั้งนั่นเองนะครับ ส่วนอันดับข้างล่างและอันดับ <laughs> อัตราการชนะก็ประมาณนี้นะครับ ผมจะเลื่อนให้ดูนะครับ ใครไม่ทันก็สามารถกด stop คลิปไปก่อนได้นะครับผม ฉายาสมรภูมิยังไม่เคยมีนะครับผม โอเค เราจะมาดูกันต่อในส่วนของฮีโร่นะครับว่ามีอะไรบ้าง ฮีโร่ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผม โอ้โห ดูดิ มีรัสไวโอ ซิล ฟอเรนติโน ดิกเตอร์นะครับผม เออ ก็จะประมาณนี้นะ ผมจะให้ดูแบบให้ทุกคนแบบดูคลิปไปตามตามๆกันเลยนะครับ ใครไม่ทันสามารถหยุดคลิปหรือชะลอคลิปให้ช้าลงได้นะครับผม อ่า ประมาณนี้ เพราะว่าผมก็มีธุระอะไรหลายๆอย่าง แต่ผมแวะมารีวิวก่อนนะครับ เป็นไงอะประมาณเนี้ย โอ้โห แบบมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยอะทุกคน อ่า ก็ประมาณนี้ แล้วเราจะไปดูกันต่อในส่วนของ skin นะครับ ว่ามี skin อะไรบ้าง อ่า skin skin มันอยู่ตรงไหนวะ อ่า ตกแต่งนะ มา ผมจะเลื่อนไปในตรงของล่างสุดเลยนะครับ เราจะเริ่มกันจากล่างสุด โอเค skin ก็จะมีไฮยาเตะนะครับ limited อ่า โอ้โห เป็นไฮยาเตะที่หลายๆคนต้องมีเลยนะครับ อ่า มีอิงนิด limited ด้วยนะครับผม ผมจะพูดคร่าวๆนะครับ มีแวน limited ด้วย โห สวยอะทุกคน โห ดูดิ เฮ้ย มี Roxy limited ด้วยอะ Roxy ชุด maid cafe นะครับ โคตรน่ารักอะทุกคน ผมชอบมากเลยนะ โอ้โห ดูความน่ารักของนางสิ อื้อหือ หาแผนที่ยังทะลุอะครับ ทะลุมาถึงหัวใจของผมเลยนะครับ <laughs> เล่นมุกอะไรวะเนี่ย อ่า ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีฟีนิกซ์ limited ด้วยนะครับ เป็นฟีนิกซ์ในร่างสวยๆเลยนะครับทุกคน โอ้มีนาคอส Supreme ด้วยทุกคน เป็นนาคอสลูกแก้ว rare นะครับผม ดูดิ skin สวยๆนะครับ เป็นเหมือนชุดออกไปเที่ยวอะครับ ชุดแอลสาวนะ <laughs> ทุกคนนะ โอ้โห ชุดเหมือนแอนิเมชันเลยนะครับทุกคน โอ้โห สวยมากครับ เฮ้ย เหมือนดิเรกปะ เฮ้ย เหมือนดิเรกเอาชุดนาคอสมาใส่อะ ดูดิ ทรงผมคือกันเลยอะ <laughs> อ่ะ เราจะมาดูกันต่อในตัวต่อไปนะครับ เฮ้ย เซลฟิต เอ ดับเบิลยู ซี ก็มีนะครับ มาจ้า limited ก็มีนะ โอ้ รหัสนี้ limited เพียบเลยนะครับ ไวโอ Supreme ก็มีนะครับ เป็นไวโอตุดจีนนะครับ โห แบบสวยๆเลยนะครับทุกคน โห แบบคุ้มมากครับ คุ้มจริงๆครับ รหัสนี้เพียง สามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะทุกคนนะ โห แบทแมน Legend ก็มีนะครับ อ้าว อันนี้กิลเดอร์นะ ผมเข้าผิด อ่า นี่เป็นไง แบทแมน Legend ผมยังไม่ได้ซื้อตัวละครไว้นะครับ แต่ว่ามี skin รอไว้แล้ว ถ้าใครสนใจนี่ก็สามารถซื้อไปเล่นต่อได้นะครับผม โอ้ย ดูดิ เป็นไง โคตรเท่อะ แบทแมนชุดดำนะครับ Hellbat โอ้โห ค้างคาวนรกนะ โคตรสวยอะทุกคนดูดิ คุ้มไหมล่ะ โอ้โห แค่ สามร้อยแปดสิบ บาทอะ หาจากไหนได้เนี่ย มา โอ้โห เราจะมีเตี๋ยวเซียนนะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าอีดาวจันทร์นะครับผม ชุดว่ายน้ำ โคตรสวยอะทุกคนดูดิ โอ้โห เล่นกับดิปโป้กิลเด้ โอ้ โคตรน่ารักอะ เฮ้ย มีไวโอด้วยเหรอ เฮ้ย ผมเพิ่งเคยเห็นแอนิเมชันนะเนี่ย อื้อหือ สุดยอด ขาขาวเปี้ยะ โอ้โห อิชาริโบเนาะ หรือรูโบนั่นเองนะครับ ที่จะมี <laughs> ดาวจันทร์มาเป็นแฟนนะครับผม อ่า นี่ครับ มีปลาหมึก epic ด้วยนะครับ ทั้งสอง skin เลยนะครับ อ่า ผมจะพามาดูที่ skin แรกก่อนนะครับ เป็นไงครับ เป็น skill พ่อครัว เอ้ย skin พ่อครัวนะครับ น่ารัก น่ารักเลยนะ แต่หน้าตามันก็ไม่ค่อยน่าเป็นมิตรเท่าไหร่นะทุกคนนะ มาเราจะมาดูกันที่โมเรนนะครับผม ปลาหมึก epic อีกตัวหนึ่งผมคงไม่ต้องรีวิวหรอกนะครับ อ่า ฟินิก epic ก็มีนะครับ อ่า ก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันไหนที่เป็นธรรมดาผมก็จะยังไม่รีวิวนะครับ มา ลิปโป้ รีเจนในชุดว่ายน้ำนั่นเอง เป็นไงล่ะ โอ้โห โคตรสวยจับปลาด้วย เฮ้ย มันหล่อจังวะ แต่หล่อน้อยกว่าผมนะครับทุกคนนะ <laughs> มา ตัวต่อไปก็จะมาอยู่กันที่มูราดรีเจนนะครับผม เป็นมูราดกาแล็กซี่นะครับ มูราดที่เป็นผู้ปกป้องทางช้างเผือกนั่นเอง เป็นไงอ่ะ โคตรสวยอ่ะทุกคน เออ แค่ skin แบบก็แพงแล้วอะครับ เออ หลายๆ หลายๆคนอาจคงขายเป็นพันนะ แต่ผมขายแค่สามร้อยแปดสิบบาทอะครับ เอาใจคนดูอะ แค่นี้แหละ มา ซิลรีเจนเราก็มีนะครับ เป็นซิลไฟนะครับ อินเฟอร์โนนะครับ โอ้โห โคตรสวย เฮ้ย skin skin สวยนะ รหัสหลักผมยังไม่มีเลยนะครับ ซิลไฟเนี่ย โอ้โห ดูดิคนโคตรสวยอะ ไอไฟแบบพ่น โอ้โห อุ้ย อยากได้เว้ย อยากได้แทนคนดูจริงๆไง <laughs> ต่อให้ยังไม่ได้ซื้อฮีโร่นี่ แต่ skin มีไว้รอแล้วนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เออ เป็นไงอะ skin เยอะๆเลย อ่ะ เราจะมาดูกันต่อในส่วนของ rune กันบ้างนะครับผม เออ rune ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมด อ่า ผมจะให้ดูเลยนะครับ มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด ช่องนะครับผม แต่ว่าช่องที่แปดก็จะยังไม่เต็มนะครับ เป็นเวทสายแท้งนะครับ อ่า เอ้ย ไม่ใช่เวทสายแท้งดิ เป็นสายแท้งนั่นเองนะครับผม โอ้โห ผมพูดผิดพูดถูก อะไรไปหมดแล้วนะ มา เราจะมาดูกันต่อในกระเป๋ารูนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อ่า ผมจะให้ดูแบบรวดเร็วเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลานะทุกคนนะ เออ เผื่อใครสนใจนะ เออ ก็จะประมาณนี้ มาดูกันต่อในรูนสีม่วง เออ ผมจะเลื่อนขึ้นไปข้างบนเลย อ่า ประมาณนี้นะทุกคนนะ ใครดูไม่ทันผมแนะนำให้ชะลอคลิปนะครับผม เออ คร่าวๆประมาณนี้ครับ ย้ำนะครับว่าเพียง สามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ทุกคนก็จะได้รหัสนี้ไปเล่นแล้วนะ มา เราจะมาดูกันต่อในส่วนของคลังนะครับ คลังทั้งหมดจะมีอะไรบ้าง ก็มีประมาณนี้นะทุกคนนะ เออ เนี่ย ผมเลื่อนผ่านเลยนะ อ่ะ ไม่เยอะมาก เราจะมาดูกันต่อในส่วนของ เอ่อ ร้านค้ากันนะครับ ในส่วนของลอตเตอรี่ว่ามีเลขทั้งหมดเท่าไหร่ อ่า อ่ะ เลขนำโชคตอนนี้อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับผม ก็สุ่มอีกทั้งหมด สามสิบ เอ้ย ไม่ใช่ สามสิบ ดิ ยี่สิบเก้า ครั้ง เฮ้ย มัน หนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะ ถึงจะได้ลูกแก้วแร เออ สิบเก้า ครั้งเท่านั้นนะครับ ก็จะได้ลูกแก้วแรมาเปลี่ยนแล้วนะ โอเค เวทอัญเชิญก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ ในส่วนของการรีวิวรหัส ROV รหัสนี้ เน้นย้ำนะครับว่าเพียง สามร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น ถ้าใครสนใจเนี่ย สามารถทักได้ที่เฟซผมหรือทักมาในที่เพจผมก็ได้นะครับผม เพราะว่าเพจผมเนี่ยก็จะทำแนวแคสเกมและขายรหัสเกมไปด้วยนะครับ รับซื้อด้วยนะครับผมไม่ใช่แค่ขายอย่างเดียวนะ เออ เป็นไงอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ